ไหนเอาอะไรมา เอ๊ะมา ก็คนเข้ารอบของเราวันนี้มีพี่ช้างคนเดียวครับฝากความหวังที่พี่ช้างครับ
ก็เราทำดีที่สุดแล้วครับ
ฉันจะโชว์สิ่งที่มองไม่เห็น ให้ดูเป็นขวัญตา
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER ครับ วันนี้นะมาแข่งงาน DashX อีกแล้ว <laughs> DashX Evolution นะฮะ ก็วันนี้ระบบการแข่งขันก็จะเป็นแบบ อ่าสวิสลาวนะครับ ก็คือถ้าสมัคร สามร้อยห้าสิบ สามารถแข่งได้ ห้า ชื่อเลย ก็คือเก็บคะแนนใครคะแนนเยอะสุดก็เข้ารอบไป สามสิบสอง คน แล้วก็แพ้คัดออกจนเหลือคนเดียวได้ที่หนึ่งนะครับ เราก็มาเจอกับน้องน้องปอมปิดูดองของเล่นนะฮะวันนี้นี่ เข้าสู่เข้าสู่ด้านมืดยังเนี่ยเจอพี่อุดมเข้าสู่ด้านมืดยัง
เฮ้ยเราชูดด้วยความสุขของเรา
ฮะ
ชนะ
อันนี้ชนะเหรอ
เน้นเข้าร่วม
อ๋อวันนี้เอาคอมโบอะไรมา
ตีล้วน
ตีล้วนเลยเหรอ
ตีล้วนตีให้แตก ตีให้แตก
เยอะแต่อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปซ้อมเล่นกันเดี๋ยวเราดูคอมปิดูเล่นกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะแข่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวที่จะไปลงแข่งกับผมชื่อสิบสาม ก็เดี๋ยวต้องจัดคอมโบใหม่นะเพราะว่า บางตัวก็เล่นไม่เข้ามือเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวลองนี่ลงไปก่อนนะเพราะไงได้ห้าชื่อ ถ้าไม่เข้ามือไงเดี๋ยวค่อยสับเปลี่ยนเอาอีกที น้องปอมไปดูแข่งนะครับผม เออน้องนี่ฝั่งไหนเอาอะไรมา เอ๊ะมา สุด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  โอ้ครับ อ่า เบใหม่นะครับ แล้วก็ ใส่ อืมมาดูชนะครับนะมาดูชนะนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้ว่า
Three two one go shoot.
จะหลุดได้ไหมนะ มันเยอะนะ
ชีพหาย
กลับมาตั้ง
ไปตกให้เขาขึ้นมาเฉยเลย
กลับมาตั้ง
เรียบร้อย
หายเรียบร้อยครับเอาไปเลยหนึ่งแต้มให้เลยการันตี
ใจเย็น
อ้าว
ๆโอ้
เฮ้ยเขาได้
ตลาดได้
Three two one go shoot
โดนครับพี่
Three two one go shoot
โอ้ยเอา โอ้ยเอาแตกเองครับไม่ได้โอ้ครับโอ
จะบอกกำลังจะบอกเลยว่าศูนย์หกศูนย์มันแตกง่าย Three two one go shoot
้ย หนึ่ง โอ้ยโดน
เดี๋ยวขอดูกล้องก่อน
โอ้ยค่อยว่ากัน
ที่เล่นตัวนี้ใช่ไหม Three two one go shoot แล้วนี่ลงแล้วสวยเลย
โอ้ยโอ้
ซ้ำด้วยซ้ำตก
ย ด้วย
ครับพี่
ผ่านเลยฮะ
มาละเดี๋ยวรอชื่อต่อไปชื่อแรกชนะ คู่นะครับคู่สองคู่สอง น้อง สิบแล้วฝาก นี่เป็นเว็บใหม่ครับ
ถ่ายไว้ป่ะ
ดูว่าตก
กล้อง
โอ้แข่งนะครับ
โดดเฉย
โอ้ยเกือบแล้ว ดูดเนี่ย
มึงยังดูดได้อยู่
น้ำมนต์แรงหรือเปล่า โอ้ โอ้
Two one
ไม่มีแต้ม
และ three two one
เดี๋ยวโดนมือเข้า เจชนะนะครับเจชนะ
Ready ครับและ three two one go shoot นะสามต่อหนึ่ง และ three two one go shoot
ขอบคุณครับ เอาละครับ นะครับเหลืออีกสองชื่อนะฮะเดี๋ยวรอต่อไป
Three two one go shoot
คู่ต่อไปค่ะ คู่ต่อไปค่ะน้องออติก้าเมทัลเบย์กับลุงสองแปดสี่ค่ะสนามแข่งที่หนึ่งได้เลยค่ะลุงสองแปดสี่ค่ะสนามแข่งที่หนึ่งได้เลยนะคะ คู่ต่อไปนะคะเนโซเนนกับพ่อน้องอินซีนะสนามแข่งที่สี่ได้เลยค่ะเนโซเนนกับพ่อน้องอินซีนะสนามแข่งที่สี่ได้เลยค่ะ
อุ้ยพี่น้องสาม Three two one go shoot เบรกของใหม่อะ เอาวะ เจ๊ครับ อุ้ย ไหลครับ อะไรครับ โอ้โหไม่ยอมลง Three two one go shoot ลงนิ่มๆ ตี ตี ตีโอ้โห ไปต่อครับ
สนามหนึ่งสนามคู่ที่คู่ที่สนามสองนะคะ สนามสองค่ะสนามสอง
บอกว่าถ่ายเกียงเลย ถ่ายเลย ออกเกียงจริงครับ มาได้ครับ หมดแล้ว Three two one
คู่ต่อไปนะคะสแตนซี่ เอ อาร์ วาย กับซุปเปอร์เจมส์นะคะสนามแข่งที่ห้าได้เลยค่ะสแตนซี่ เอ อาร์ วาย ค่ะสนามแข่งที่ห้าได้เลยค่ะ
นะครับพี่พี่ และคุณ
ค่ะที่เอกับกำลังเอเอค่ะสนามแข่งที่สามได้เลยค่ะ
จะมีโอกาสเจอเขาไหม เอาเอาไอ้จุกมาถูกไหมเหรอ ฮะ
ไม่น่าไหววะพี่ สติกเกอร์เริ่มชัด เป็นไปเลยครับ three two one go ว่าไปดิครับ สองก็หนึ่งฮะ three two one go ไม่เบิร์ดเองก็ดีเท่าไหร่พี่ เป็นไปดิครับ three two one go ตอมต้องเข้าเลยครับ go ครับ rematch แต่ยังคงเดิมฮะแต้มฮะ ลงสนามครับ วาร์ป เฮ้ย โอ้โห กลับมาออกไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว ฉายวันนี้ ไม่เป็นไรฮะถือว่าแพ้แต้มน้อยอยู่ฮะ ชนะกี่รอบแล้วพี่ ฮะ สองรอบ โอ้โห ไม่ไหวครับ เป็นมินิครับ
นะครับ three two one go shoot โอ้ยเต็มแรงฮะ เอาสักฟินิกเป๋เลยฮะโอ้ย ไม่น่าไหวหรือเปล่าฮะหัวหนักกว่าฮะและโจ้ stamina ช่วงท้ายเยอะกว่าฮะ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแต่โอ้ย three two one go shoot แล้วก็โอ้ย เกือบออกฮะ วิ่งเยอะอยู่นะฮะ โอ้ย เริ่มอีกครับ three two one go shoot ครับเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้ว เริ่มหัวตกแล้วฮะเอาแต่ว่าโอเคครับไปวันได้ครับทีมนะฮะ three two one go shoot โอ้ย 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 แต่ว่าไม่ไหวแล้วฮะ
โอเวอร์เองนะ หืม กดตั้งศูนย์พอดี
เอ๊ะหรือเปล่าฮะ โจโจไหวไหม
ต่อโอเวอร์
โจ โอ้ยไม่เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยครับ
จางชนะอีกแล้ว เออครั้งชนะสี่นะครับ แพ้หนึ่งน่าจะเข้ารอบแล้วแหละ
มั่วไป
เรากี่คนอ่ะ
เราอะแล้วเราอะ
เราสองสองอยู่ตอนนี้
เหมือนกันเลย
สองสองอยู่
Ready set ครับ three two one go shoot ลงสนามครับ โอ้ย ห้าล้อรถฮะ
โอ้แตกครับผม
ห้าล้อรถฮะ
โกเล
three two one go
เอา
ขอดูกล้องได้ไหมครับ ถ้าโดนข้างบนโชคดีไปนะพี่ แต่ถ้าโดนตรงนี้สวยไปนะ
อ่ารอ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 
Three two one go shoot ลงสนามเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ต้องมีสักตัวครับ
มาไง
รอสปินครับและเป็นสามต่อศูนย์นะตอนนี้
โดนอีกหนึ่งแต้มฮะ สุดยอด
Ready set ครับ three two one go shoot
โอ้ยตัวมันหนักโอ้ยตัวมันหนัก
เฮ้ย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 ไปเปิด
โอ้ยตัวหนักมาก โอ้โห
สติ๊กเกอร์เริ่มชัดฮะ ยังไงครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอียงฮะโอ
เอ้ย โอ้
้
ย
สุดยอดครับ
ครับครับ
โอ้ตามผมแล้วครับ
พี่โอแมนนะครับ
อ่าแล้วครับ เราก็ไปเรียบร้อยครับ แพ้เรียบร้อยครับชนะสองแพ้สาม เดี๋ยวขอไปฝึกวิชาใหม่ก่อนนะครับ ขอโทษท่านอาจารย์ด้วยนะ วันนี้เล่นไม่ได้เลยเพราะว่ามือพองหมดแล้วครับ มือเขียวแล้วเนี่ยโอ้อาจารย์มือผม ชุดได้ไม่เต็มแรงแล้วครับเพราะมันเจ็บแล้วก็รอบสุดท้ายก็ปล่อยแล้วครับ ก็คนเข้ารอบของเรานี้มีพี่ช้างคนเดียวครับฝากความไปที่พี่ช้างครับช้างไงพี่วันนี้
ก็เราทำดีที่สุดแล้วครับ เราก็ได้เท่านี้ เดี๋ยวที่เหลือ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ได้พี่ฝากด้วยนะพี่อย่างน้อยพี่ยังได้ของติดมือนะ
ครับผม ครับ
สู้ๆครับพี่
ได้ขอบคุณครับ
ลาเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินเราฝากความหวังไว้ที่พี่ช้างนะฝากไว้ที่พี่ช้าง ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องดูด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะทำคลิปต่อไปนะฮะ ก็ไปหาอะไรกินเช่นเดิมนะครับพอไปดูก็กลับไปแล้วนะครับผมไปดูก็เหมือนผมนะครับชนะสองแพ้สามเหมือนกันปล่อยจอยครับแล้วกลับบ้านหาอะไรกิน ไป บ๊ายบาย